นี่เขาเรียกคนมีประสบการณ์แล้ว
โอเค
สวยงาม
สวยงาม
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เฮียอยู่ที่ซอยแยกสุเหร่ายามารุดดินหมู่ที่สิบสองนะครับ แถวแถวบางบัวทองนะ มาเจอร้านกาแฟเจ๋งๆนะบนจักรยานนะครับอ่าอยู่ในซอยนี้เลยนะปักหมุดตามซอยนี้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะเป็นสไตล์แคมปิ้งนะครับแต่ขาย กาแฟบนรถจักรยานเดี๋ยวไปดูกัน อ่าอยู่บริเวณนี้นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวลองดูนะสไตล์แคมปิ้งแบบ ขายบนจักรยานเห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับ โยโย่สไตล์บัง
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
ร้านสไตล์บัง
อ๋อถ้ามาตรงนี้มาไงนะ
อยู่ มันจะเข้ามาจากเส้นไซน้อยอะครับตรงข้ามกับเอ่อการไฟฟ้าบางบัวทอง แล้วก็กลับรถแล้วก็จะมีป้ายมัสยิดยายายามารุดดีนเปิดหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ปิดเย็นเลย
อ๋อ จัดลาเต้มา
จัดให้ มีผึ้งด้วยวันนี้ ปกติไม่มีนะ
ดีแสดงว่าหวาน
เมื่อเช้าแบบคนแน่นมาก
เออ มาไม่ทันกลับมาตอนคนแน่นๆนั่นแหละ ตื่นสายไง
ร้านลุงใต้สะพานเคยไปถ่ายปะ
หลวงใต้พานชื่ออะไรวะ
เขาไม่มีชื่อร้านมั้ง อ๋อเออกาแฟริมทางวะ
อ๋อถ่ายแล้วเรียบร้อย
ร้านลุง
บนรถกระบะ
ใช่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 
เออ
เมื่อก่อนผมก็ไปนั่งร้านเขาบ่อย แต่ตอนนี้มานั่งร้านตัวเองแล้ว
ไม่ใส่ด้วยถ้าจริงๆถ้าเอาชาชงมาก็พอจะใส่นะ
ใช่แต่อันนี้มันผมว่ามันสีสวยกว่า
นี่เขาเรียกคนมีประสบการณ์แล้ว ข้างหลังสวยมากเลย ไอ้นี่มือเหล็กมาก ขนมปังมือเหล็ก
ใส่นมเยอะไหมครับ
โอเคพอ
แล้วเสาร์อาทิตย์ก็ลากยาวหน่อย เรียบร้อยน้องพึ่ง
อืม
จะพยายามไม่ให้หกละแก้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้พ่อค้าร้านนี้ชงหกทุกแก้วเลย ถึงว่ากูดูดแป๊บเดียวหมด <laughs> แม่งทำหกหมดนี่เอง โอเคส
สวยงาม
วยงาม ดีเป๊ะนมสด จักรยาน
มาไงเนี่ยอันนี้ ของจริงป่ะอันนี้ใช้จริง
อ๋อ อันนี้ใช้ได้ครับขี่ได้ปกติผมซื้อมาตอนนั้นก็ ห้าหกพัน
อ๋อเออไม่ต้องโบราณ
แต่ว่าคือมันจอดอยู่บ้านไงแต่ว่าผมก็เห็นว่าจะทำอะไรดีว่าเห็นไปผมไปมินบุรีเห็นร้านกาแฟแบบเนี้ย
อ่า
มันมีแบบผมเลยเนี่ยแบบนี้เลยมีกล่อง
ที่เป็นลุงลุงขายอยู่ปะวะ
ที่ที่อยู่ริมนา มีอยู่ร้านหนึ่งร้านกาแฟที่มินบุรีผมก็เอ้ยน่าทำว่ะ
เออ
ก็เราก็มีอยู่แล้วด้วยก็ทำเลย
ทำเลยกล่องเนี้ยซื้อเอซื้อหรือทำเองเนี่ย
ใช่ กล่องนี้เพื่อนทำให้
อ๋อ
ทำที่นี่แหละ
เดี๋ยวก็ง่ายดีเนาะเปิดสองฝั่ง
ใช่มันปิดได้นะปิดก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
อุปกรณ์หลักๆก็มันก็พอร์ตปะวะ
ใช่ moka pot แล้วก็
อ๋อเราใช้เราใช้แบบหกเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่แม่เพื่อนบด คนบดไปหาหมอ
อ๋อแล้วอันนี้เราใช้แบบหก
นั่งปั่น ใช่ครับ
หกครับ
หกครับ ได้สองแก้ว
ส่วนชาใช้แบบนี้ original
ใช่หม้อต้มให้มันดูแบบเป็นเทรนนะ
เออต่อไปต้องหัดหัดชักไหม
หัดชักเอา
ชาชักอ่ะชาชักอ่ะ
<laughs> ไม่ไหว
ฮะ
หกหมดขนาดเทยังหกเลย
ก็ได้
<laughs> ขนาดเทลงแก้วยังหกเลย
เริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย สมมติเปิดร้านอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คร่าว
ผมเริ่มต้นเหรอ
ๆเพื่อเป็นไอเดียเพื่อน
ก็สักประมาณ ไม่เกินหมื่น
ๆเออ
ไม่ไม่เกินหมื่น
รวมจักรยานแล้วด้วย
ใช่รวมจักรยานแล้วนะ
ขอจักรยานเท่าไหร่นะ
จักรยานห้าพัน
ห้าพันเออ
อันนี้ก็เบ็ดเสร็จ
เฮ้ยเท่ากับเริ่มต้นห้าพัน
ใช่
อืมถ้าไม่รวมจักรยานเริ่มต้นห้าพัน
ถูกต้อง แต่วันแรกซื้อของอะแค่สองพันเองนะซื้อของมาขายอะ
เออ
แค่นั้นเอง
ที่เหลือมันหมุนน่ะ
ใช่มันหมุน
เป็นพวกหมุน เนี่ยแค่นี้พอแล้วเท่ๆนี่จะไปหมดกับนี้มากกว่าเนี่ย
<laughs>
อันเนี้ย
อันนั้นร้านญี่ปุ่นเยอะพี่แซม
อ่าเอมือสองเนี่ยนะ
ใช่ชี้เป้าเลยใช่ร้านร้านญี่ปุ่น
เออ
ร้าน
เออใครอยากมีสไตล์แคมป์นะนี่ก็ไอเดียหนึ่งนะ
ใช่
ไอ้ร้านแบบมือสองญี่ปุ่นอะนะ
ใช่พี่เยอะมาก เนี่ยของผมส่วนใหญ่ร้านมันของญี่ปุ่นหมด แต่ว่ามันของมันดีกว่านะ
อืมอืม
ดีกว่าของงานไทยนะ